สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะมาในคลิปนะคะเลขมงคลนำโชคนะคะประจำวันที่ 31 มกราคม 2565 ซึ่งตรงกับวันจันทร์สีเหลืองนั่นเองค่ะวันสิ้นเดือนนะคะแล้วก็วันที่1นั้นจะได้ลุ้นกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะหน้าดวงใครดวงมันโดพี่น้องจ๋านะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะพี่น้องอย่าเกิดความโลภอย่าลุ่มหลงมัวเมานะคะให้ถือว่าเป็นการลงทุนนะคะพี่น้องนะถ้าเราจะเสี่ยงโชคนะเอาตัวเลขไปเสี่ยงหรืออย่างไรนั้นประมาณตนด้วยนะคะอันเนี้ยดวงโชคลาภขึ้นอยู่กับดวงใครดวงมันนะคะแล้วก็พี่น้องท่านไหนที่ต้องการนะคะเข้าไปในกลุ่มนะคะฟรีนะในกลุ่มก็เข้าไปได้เลยนะคะ รู้สึกว่า ป้าหมอนะคะป้าแดงเนี่ยจะลงคลิปนะคะ ลงคลิปนะคะเลขนำโชคนะคะในสูตรของรัฐบาลให้เป็นแนวทางค่ะนะคะลงไปแล้วรอบหนึ่งเนี่ยอันนี้รอบสุดท้ายแล้วพี่น้องท่านไหนที่ต้องการเลขนะคะก็เข้าไปอยู่ในกลุ่มได้เลยนะคะพี่น้องคะนะเอาอย่างนั้นกัน ในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะคะพี่น้องในแต่ละวันเกิดนั้นเนี่ย จะเป็นแบบไหนบ้างนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ก็โอเคอยู่ค่ะนะมีเหรียญขึ้นนะคะพี่น้องค่ะนะมีเหรียญขึ้นนะก็ดูว่าไม่น่าเกลียดนะคะสามารถเสี่ยงได้แต่ว่าต้องดูกำลังของตัวเองด้วยนะคะเลขนะคะนำโชคเนี่ยมาจากไหนของพี่น้องวันอาทิตย์ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรนะคะเป็นเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรมาตลอดนะคะแล้วก็ไม่เคยได้กินขนมกับเขาเลย <laughs> ถึงเวลาที่จะให้แล้วนะคะให้โชคลาภละเอาไว้อย่างนั้นและถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลข7นะคะ4แล้วก็15 74 15ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะพี่น้องวันจันทร์ก่อนหน้านี้นอนนิ่งซื้ออะไรกับเขาเนี่ยลงทุนอะไรไม่ค่อยที่จะได้แต่ในวันพรุ่งนี้เด่นมากเพราะมี10เหรียญและมีเดอะซัน โอเคไหมคะพี่น้องวันจันทร์เนาะเด่นมากนะคะแล้วก็บอกว่า ถ้าจะถามตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันจันทร์ในวันพรุ่งนี้น่ะคือเลขอะไรเขาบอกว่าเป็นตัวเลขที่ เป็นตัวเลขเฝ้าเหมือนกันเป็นตัวเลขที่ซื้อมาจากความซื้อด้วยความเพียรมาตลอดเฝ้าด้วยความเพียรมาตลอดแต่ว่ายังไม่ได้แน่นะคะก็ถึงเวลาที่จะให้โชคว่างั้นนะคะไกด์ลายเดียวค่ะพี่น้องจ๋า ถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข410นะคะแล้วก็96ค่ะ41096ค่ะพี่น้องวันจันทร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นก็สวยค่ะพี่น้องค่ะสวยหมดอะป้าหมอนะคะ สวยค่ะพรุ่งนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามานะคะเสี่ยงได้นะคะแต่ต้องดูกำลังของตัวเองด้วย ดูว่าถ้าถามตัวเลขนำโชคนี่มาจากไหนในวันพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเลขที่บ้าน เป็นเลขที่บ้านเรานะคะเป็นเลขที่บ้านเราแล้วก็ ให้ระมัดระวังเลขคู่ด้วยนะคะมีขึ้น2ถ้วยเนี่ยให้ระมัดระวังเลขคู่ด้วยค่ะพรุ่งนี้จ้ะเอาว่างั้น2ไกด์ไลน์ และ ถามว่า นะถามว่าตัวเลข หน้าไพ่ให้เลขอะไรเที่ยวนี้มี17นะคะแล้วก็24 17 24ค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธ กลางวันบ้างวันพุธกลางวันก็สวยค่ะขึ้นไพ่ราชา เหรียญนะคะเสี่ยงได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะลงทุนได้ว่างั้นลงทุนได้นะคะและตัวเลขนำโชคของพี่น้องวันพุธกลางวันเนี่ย ไพ่เขาชี้มาว่าเลขอะไรคือเลขประจำตัวของเราค่ะเลขอายุเราก็ได้เลขที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะพี่น้องไปดูเอานะคะและตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้มีเลข43นะคะแล้วก็51 43 51ค่ะพี่น้องวัน พุธกลางวันค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนะคะไม่เด่นนะคะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้ถ้าไม่ซื้อ ก็ไม่ได้ว่านะคะถ้าไม่เสี่ยงก็ไม่ได้ว่าค่ะในวันพรุ่งนี้หยุดสักวันก็ดีค่ะ แต่ถ้าจะถามว่าตัวเลขนำโชคในวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของคนรักของเราเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนรักของเราเป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับบ้านช่องของเราค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนโอเคนะคะค่ะและ เลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรในวันพรุ่งนี้มี10นะคะแล้วก็69 1069ค่ะพี่น้องวันพุธกลางคืนขอให้เฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดี หยุด <laughs> หยุดการลงทุนหน่อยค่ะพี่น้องจ๋านะ หยุดลุ้นกับเพื่อนดีกว่านะคะในวันพรุ่งนี้นะอยู่นิ่งๆได้จะดี ว่างั้น นะแต่ชี้มาแบบนี้เราก็ต้องเชื่อ ไพ่ถูกไหมคะเราก็ต้องเชื่อไพ่หน่อยนึงไม่ตายหรอกค่ะเนาะหยุดแต่ถ้าถามว่าจะเอาตัวเลขหน้าไพ่เนี่ยเป็นเลขนำโชคนะเลขอะไร เกี่ยวกับอะไรก็คือเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขที่เรามาจากตัวเราที่คำนวณสูตรอะไรของเรานั่นแหละค่ะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะและเลขหน้าไพ่เที่ยวนี้ให้เลขอะไรมี18นะคะ34 18 34ขอให้พี่น้องวันพฤหัสเฮงๆค่ะมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้น3ดาบขึ้นนะคะถ้าหยุดก่อนจะดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะนะหยุดก่อนจะดีนะคะนี่นะขึ้นแบบนี้ขึ้น3ดาบเนี่ยนะคะ แต่เขาบอกว่าดวงใครดวงมันค่ะพี่น้องค่ะนะบุญกุศลทำมาไม่เท่ากันฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ไพ่ชี้บอกว่าให้หยุดก่อนในวันพรุ่งนี้วันหนึ่งโอเค ถามตัวเลขนะคะให้ชี้แนวทางว่าตัวเลขนำโชคของเรานั้นคือเลขอะไรในวันพรุ่งนี้ เป็นตัวเลขที่ เป็นเลขเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะคนในครอบครัวของเรา จะเป็นคุณพ่อก็ได้นะคะอย่างนี้นะหรือไม่ก็เป็นตัวเลขที่เราขอพรนะคะองค์เทพ ลูก ขอนะคะตัวเลขเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะอย่างเงี้ยได้ด้วยนะ2ไกด์ไลน์นะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะ และถามตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมีเลข53นะคะแล้วก็71ค่ะ5371ค่ะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์นะเสี่ยงได้อย่างที่บอกก็ขึ้นซาตานนะแต่ก็ต้องมีเขาเรียกว่าอย่าเกิดความโลภ นะคะเสี่ยงได้ลงทุนได้แต่อย่าเกิดความโลภ นะคะคือเราจะต้องลงทุนอย่างมีความรู้ ลงทุนอย่างมีเซนส์ว่างั้นนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะโอเคและมาดูนะคะว่าพรุ่งนี้เลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนนะคะพรุ่งนี้เลขนำโชคก็คือมาจากเลขของเรานั่นแหละค่ะนะเป็นตัวเลขที่เราฝันก็ได้ซื้อบ่อยๆก็ได้นะเป็นตัวเลขประจำตัวของเราก็ได้นะคะอย่างนี้เลยนะ พี่น้องวันเสาร์นะคะหลายๆว่าอย่างนั้นค่ะและตัวเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรมี156ค่ะแล้วก็35เอาโทษนะคะ1563ค่ะ1563ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ เอาล่ะค่ะ อวยพรนะพรุ่งนี้ ทุกการเสี่ยง <laughs> ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะพี่น้องค่ะนะและโปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะและสำหรับใครที่คิดดีพูดดีทำดีนะคะทำบุญกุศลสัมมาอาชีพ อวยพร ให้พี่น้องโชคดี เฮงเฮง นะคะมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ สวัสดีค่ะ